วันนี้เปลี่ยน feeling จากการดูบอลในสนาม พาลูกสาวมาเที่ยวบ้างครับผม TikTok ประเทศไทยเนี่ยเชิญวิเคราะห์บอลจริงจังนะครับมางาน Disney 100 Village ครับที่เอเชียทีคตอนนี้เนี่ยลูกสาวผมอายุ 3 ขวบนะครับเขากำลังกรี๊ดเจ้าหญิงดิสนีย์มากๆครับโดยเฉพาะ Frozen เนี่ยเจ้าหญิงเอลซ่าเจ้าหญิงอันนาเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจพามางานนี้ครับ Disney 100 Village เนี่ยเป็นวาระครบ 100 ปีนะครับของ Disney นะครับและเขาก็มาจัดอีเวนต์ครับที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นระยะเวลา 4 เดือนครับจัดอยู่ที่เอเชียทีคนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แบ่งเป็นหลายโซน บางโซนก็ฟรี บางโซนก็เสียเงินนะครับซึ่งผมอาจจะเล่าแยกหลาย ๆ คลิปหน่อยครับว่ามีโซนอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแต่ว่ามีโซนหนึ่งเนี่ยที่ผมมั่นใจว่าเด็กผู้หญิงจะชอบกันแน่ ๆ ครับโซนนี้มีชื่อว่า World of Frozen นะครับผมจะพาไปทัวร์แบบไว ๆ เลยนะครับจะได้เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้เนี่ยว่าคุ้มค่าเงินหรือเปล่ากับการมาเที่ยว World of Frozen นะครับพอเดินไปถึงเอเชียทีคเนี่ยขึ้นไปชั้น 2 นะครับก็จะมีโซนของ World of Frozen นะครับเปิดมาเนี่ยจะมีเอลซ่ากับอันนาเนี่ยมายืนรอต้อนรับอยู่นะครับแล้วก็จะมีการปล่อย snow ละอองหิมะออกมาครับแค่ทางเข้าแบบนี้เนี่ยเด็กๆก็กรี๊ดกันแล้วครับจากนั้นเนี่ยพอเดินเข้ามาเล็กน้อยนะครับมีการตรวจบัตรตรวจอะไรเรียบร้อยเนี่ยเดินเข้ามานิดนึงเนี่ยจะมีการตกแต่งบรรยากาศไฟแบบวิ้งวิ้งสวยงามนะครับให้ feel เนี่ยเหมือนอยู่ในอาณาจักรแอเรนเดลครับบ้านของเอลซ่าอันนี้เด็กๆก็ชอบเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับตัวละครเนี่ยครบทุกตัวนะครับเอลซ่าอันนาโอลาฟคริสตอฟมากันครบถ้วนครับเด็กๆก็แน่นอนครับกรี๊ดกราดกันใหญ่ครับตาเนี่ยแวววาวกันทุกคนครับทีนี้ครับพอเดินเข้าไปเนี่ยจะเจอจุดที่เด็กๆเนี่ยสามารถเล่นสไลเดอร์กันได้นะครับตรงนี้เด็กๆชอบนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม interactive ให้เล่นเป็นระยะระยะนะครับตรงสไลเดอร์เนี่ยให้ feeling เหมือนแบบพาเด็กไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์นะครับเด็กๆก็จะสนุกแบบนั้นครับคือต้องบอกว่ามีอะไรให้เล่นหลายจุดครับให้เล่นเยอะหลายอย่างอย่างตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแทรมโพลีนนะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยก็สามารถมากระโดดเด้งดึงได้ครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าได้นะครับก็ลูกผมเนี่ยโดดตรงแทรมโพลีนนี้เนี่ยไปประมาณ 10 นาทีได้ครับกระโดดเด้งไปเด้งมาแค่นี้เด็กๆเขาก็ happy แล้วครับจุดถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับมีโมเดลเอลซ่าอันนาเนี่ยหลายๆ action นะครับก่อนจะปิดท้ายที่กิจกรรมระบายสีนะครับซึ่งเราก็สามารถระบายสีพร้อมกับลงชื่อได้ แล้วทางทีมงานเนี่ยก็จะสามารถปริ้นนะครับรูปที่เราระบายสีเนี่ยเอามาเป็นของที่ระลึกได้แบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับราคาค่าเข้าใน Disney 100 Village นะครับก็มีหลายโซนนะครับแต่ถ้าเกิดเจาะจงมาที่ World of Frozen อย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ 649 บาทต่อผู้ใหญ่ 1 คนนะครับแล้วก็ 599 บาทสำหรับเด็กอายุ 3-18 ปีนะครับโดยงานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับประมาณ 4 เดือนเต็มๆนะครับซึ่งว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเมื่อนั้นนะครับถามว่าราคานี้แพงหรือเปล่านะครับพูดตรงๆก็คือไม่ได้ถูกนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเพลินดีนะครับไปดูนู่นดูนี่กับลูกนะครับดูรูปโมเดลบ้างเล่นสไลเดอร์อะไรกับเด็กๆบ้างนะครับที่สำคัญเนี่ยได้เห็นแววตาประกายของลูกเนี่ยเวลาเจอเจ้าหญิงที่เขาชอบเนี่ยได้เจอเอลซ่าได้เจออันนาครับแค่นี้เนี่ยคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะ happy แล้วล่ะครับ